มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดประวัติครูบาบุญชุ่ม ตำนานพระชื่อดังแห่งล้านนา หลายคนคงรู้จักกันดีนะคะสำหรับครูบาบุญชุ่มเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่มีทั้งคนไทยนับถือเป็นจำนวนมาก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักค่ะ เปิดประวัติของครูบาบุญชุ่มนะคะ ตำนานพระชื่อดังแห่งล้านนา ครูบาบุญชุ่มพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่เข้าปฏิบัติธรรมในถ้ำที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเป็นระยะเวลา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน มีกำหนดการออกจากถ้ำในปลายเดือนกรกฎาคม มีประวัติที่มาอย่างไรนั้น ครูบาบุญชุ่มนะคะเป็นพระฝ่ายอารันวาสี พระที่อยู่ในป่า ชื่อดังชาวไทยใหญ่ เกิดเมื่อวันอังคารที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยแปด ที่หมู่บ้านแม่คำ หนองบัว ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรคนโตของนายคำล่า และนางแสงล่า ทาแกง แม้ว่าครอบครัวจะยากจน ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่โยมมารดาก็ปลูกฝังท่านให้ทำบุญสวดมนต์ ทำสมาธิอยู่เสมอ ทำให้ท่านสนใจที่จะออกบวชค่ะ หลังจากเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จึงบรรพชาเป็นสามเณร เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ขณะที่อายุได้ สิบเอ็ด ปี ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นตรีในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที ณ อุโบสถวัดพระเจ้าเก้าตื้อ โดยมีพระราชพรหมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูเวรุวันพิทักษ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระครูศรีปริยัตินุรักษ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ นับตั้งแต่ออกบวชนะคะ ครูบาบุญชุ่ม มุ่งเน้นเรียนกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายองค์ ได้จาริกไปหลายท้องที่ทั้งภาคเหนือของไทย พม่า เนปาล อินเดีย ภูฏาน เมื่อพบเห็นวัดใดทรุดโทรมก็เป็นผู้นำในการบูรณะ และได้สร้างพระธาตุเจดีย์วิหารพระพุทธรูปไว้หลายแห่งในภาคเหนือ รัฐซาน สิบสองปันนา และประเทศลาวค่ะ คำทำนายของครูบาบุญชุ่ม ชื่อเสียงของครูบาบุญชุ่มเป็นที่รู้จักทั่วโลกจากเหตุการณ์ ทีมนักฟุตบอลเยาวชนหมูป่าจำนวน สิบสาม คน ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งครูบาบุญชุ่มได้ทำนายว่าอีก สองถึงสาม วัน ทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนจะออกจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยดี จากนั้นอีกสองวันต่อมาเยาวชนทั้ง สิบสาม คน ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยดังที่ทำนายเอาไว้ จึงทำให้ชื่อเสียงของครูบาบุญชุ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และเป็นที่ศรัทธาในหมู่ชาวไทย ลาว พม่า และจีน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากครูบาบุญชุ่มเข้าไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ในถ้ำเมืองแก๊สจังหวัดเมืองศาสตร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้หนึ่งปี ก็ได้ส่งหนังสือออกมาจากถ้ำ แล้วลูกศิษย์ได้นำมาแปลคำทำนายว่าจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ และมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิต ซึ่งปีนั้นเป็นปีแรกที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงยิ่งส่งผลให้ความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แรงศรัทธาต่อครูบาบุญชุ่มมีมากยิ่งขึ้นหลายเท่าตัว และในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูบาบุญชุ่มมีกำหนดออกจากถ้ำเมืองแก๊สจังหวัดเมืองศาสตร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา หลังจากเข้าไปปฏิบัติธรรมในถ้ำเป็นระยะเวลา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน จึงทำให้มีผู้คนศรัทธาจำนวนมาก ต้องการไปรอรับครูบาบุญชุ่มที่หน้าถ้ำ ซึ่งทางลูกศิษย์ได้แนะนำว่าให้มารอรับท่านที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย หรือที่อื่นๆในประเทศไทยจะสะดวกกว่า ซึ่งคาดว่าไม่นานท่านจะเดินทางเข้ามา ส่วนบุคคลที่จะเดินทางไปร่วมต้อนรับที่ถ้ำ คงจะมีแต่เฉพาะที่เกี่ยวข้อง และต้องได้รับอนุญาตจากทั้งทางไทย และทางการเมียนมาเท่านั้นค่ะ เปิดประวัติครูบาบุญชุ่ม ตำนานพระชื่อดังแห่งล้านนา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ